สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม ragnarok M Eternal Love 2.0 ครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาดู ตู้กาชาครับเป็น ตู้กาชาใหม่ครับที่อยู่ทางด้านขวาพานาล่าครับก็ต้องใช้เหรียญหนึ่งครับสีชมพูนะชื่อว่าFreshman Coin นะครับ โอเคหน้าตาเป็นไงมาดูกันครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ครับผมกดติดตามช่องครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเลื่อนลงมาครับ เจ้าเหรียญ Freshman Coin นี่ครับจะเป็นเหรียญนี่สีชมพูนะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ Freshman Medal ครับโอเคประมาณนี้ ก็กดใช้งานครับ เดี๋ยวจะพาเราเดินเข้าไปหาตู้กาชาครับนี่ครับ เจ้าเหรียญนี้ได้มันยังไงครับเจ้าเหรียญนี้ก็ได้มาจาก การทำ quest เจริญเติบโตครับ21 วันนะกด index ครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูครับนี่ครับ ก็ Freshman Party นะครับเดี๋ยวเราดู กดรายละเอียดดูนี่ครับของที่ได้รับในตู้นี้นะก็จะสุ่มมานะครับ ก็เป็นของ Limited Edition นะครับนี่ครับ เป็น Creation Song นะครับเป็นปีกนะ ก็สวยดีครับ Status +1นะ Magic Damage Physical Damage นะครับนี่ก็มีชุดแฟชั่นด้วยครับ Future Star นะครับ ก็สวยดีครับ แล้วก็มีเจ้านกครับโชโคโบะครับ เป็นสัตว์ขี่นะครับ นี่ไงหน้าตาอย่างนี้เลย ทุกคนเห็นไหมครับว่า มีคนครับมาขี่เต็มเลยครับ ขี่โชว์นะก็อยากจะรู้ได้จากไหนครับก็คือตู้นี้เลย นี่ครับก็มีไข่ด้วยนะไข่ เป็นน่าเป็นนกฮูกนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหมวกนะปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็มีแว่นครับดินสแกตนะครับ นี่ครับเราก็จะมีปากคาบนะ Assessment if นะครับ แล้วมีหางด้วยนะก็คือครบชุดอะครับเป็นตู้กาชาครับ ก็สุ่มมาได้ของประมาณนี้นะ ก็ได้ของครบอุปกรณ์ทั้งตัวครับ ประมาณนี้แล้วก็มี Northern Card ครับแล้วก็มี Fire Job Potion นะครับแล้วก็มีเฟืองทองนะ แล้วก็มีการ์ดนะ แล้วก็มี นี่ครับกิฟที่เป็น เฟืองไอตรงอัพเฟืองนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูว่าตอนนี้ผมมีอยู่15เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับมันมาจากไหนนะ เจ้า15เหรียญที่ผมได้มานะครับก็ให้ไปกดออกไปก่อนนะครับไปที่Go Index ครับนี่ครับ Quest Manual ที่เราได้มานะครับที่เราทำแต่ทุกๆวันนะครับ นี่ผมให้ดูครับนี่ครับมาด่านแรกก็เจอเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่มิดการ์ดนี่ครับเราจะได้1อันนะ นี่ครับ ประมาณนี้เราจะได้ drop ทุกวันนะครับ ผมได้ประมาณ15อันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันครบ15อันหรือเปล่านะ ว่าเต็มเต็มมันมีเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้ ก็กดรับจากนี่แหละจาก Gold Index นะตอนนี้ผมเลเวล15สงสัยตามเลเวลหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่ครับ Collect Celebration นะครับ จะเป็นตู้กาชาครับสำหรับใช้เหรียญเจ้า Freshman Medal ครับโอเคกดสุ่มเลยมา เหรียญแรก โอ้โห อะไรวะน่ะไข่เหรอ นะได้ไข่นะ ใช่ไข่เหรอวะโอเคเราดูเหรียญที่2ครับ ยาจ็อบนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่หลังนะครับว่ารายละเอียดเท่าไหร่นะ เราจัดการสุ่มมาก่อนแล้วกัน มาอุ้ย ได้สัตว์ขี่ครับโชโคโบะครับโคตรเจ๋งนะครับ ดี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  ก็ได้ของตามที่เขาบอกเลยนะครับก็ไม่เกลือนะ จัดไป เฟืองทอง10ชิ้นนะโอเค ต่อเลยครับเอาให้หมดครับผมก็จัดให้หมด15เลย ได้แว่นครับจะครบชุดละ มาได้สัตว์ขี่ได้แว่นแล้วครับ ได้กล่องการ์ดครับโอเค เดี๋ยวเราไปกดแล้วก็สุ่มการ์ดเนาะ การ์ดอธิษฐานนะครับที่ เอาได้หางครับ คูบิลดิ้งครับได้หางมา ไว้ได้3ชิ้นละ ได้ตากิวครับโอเค อะไรอีก โอ้โห เอ้าได้ออฟแมวด้วยครับ โมล่าคอยนะครับโอเค เฮ้ยได้แค่3อย่างอะทั้งชุดอะ โอเคครับได้ future ครับ Future Star ครับชุดแฟชั่นนะครับโอเคยังเหลือ5อันครับ จัดมาได้4ชิ้นละ ได้ปากคาบครับ5ชิ้นแล้วครับโอ้เกือบครบนะ เกือบครบเลยนะทำเล่นไป โอ้โหเอ้าได้อุ้ย ได้นาฬิกาทรายด้วยครับโอ้โหสุดยอด โอเคเลยครับเจ๋ง จัดไป1ชิ้นครับโอ้โหได้หมวกครับ แม่ไม่เกลือครับได้ทุกอย่างจริงนะ ยังไม่ซ้ำกันเลยครับหรือว่าไม่ซ้ำโอ้โหเล่นการ์ดด้วยครับ โอ้โห อ่ะสุดท้ายแล้วครับจัดไปขอได้ดีหน่อย มีอะไรไม่ออกบ้างไม่ได้นับเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อได้ปีกครับโอ้โห ครบชุดครับโอเคเราไปดูครับผม นี่ไง นี่ลอง เดี๋ยวเราลองกด preview ดูแล้วกันนะว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับอันนี้ของเก่าผมเนาะ ดูก่อนครับว่าใส่ไหนดี ต้องไปเช็คตอนตีอีกทีครับ ลองกดที่เป็นลูกตาดูนะครับว่า เมื่อเราใส่แล้วจะหน้าตานี่ครับ stat 1+1นะครับ Magic Damage Physical Damage บวก 3% นะครับ ดู stat ตัวเองจำไว้นะครับเขตนี้จะหมวกครับโอ้ stat บวก1ครับ ATK 80 MATK 80 เหมือนกันนะครับโอ้ได้เยอะเหมือนกันนี่ นี่ครับเราใส่เป็นอย่างนี้ครับ น่ารักดีครับโอเคนี่ปากคาบนะ เดี๋ยวลองใส่ดูครับ ลองกด preview ดูนะนี่ Future Suit นะครับ Future Star นะครับ ชุดแฟชั่นนะครับเดี๋ยวเราดูครับใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้กดแล้วได้500แต้มนะครับ อันนี้ห่างนะ โอ้ทำ damage 100 BP 4% นะครับเมื่อกี้ นี่โชโบครับ นี่อย่างนี้เลยครับ มานี้เลยครับ อ๋อจะจบนะครับโอเค อะไรอะ4 ล้านแจ้4 ล้านแต้มนะครับประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวไว้ก่อนนะค่อยใช้ค่อยว่ากัน นี่ประมาณนี้ครับก็ตู้ มันก็จะ drop ของประมาณนี้ครับ ก็หมดเลยเกลี้ยงเลยครับ15อันครับ15เหรียญ ก็น่าจะไม่มีนะผมว่านะ เพราะเท่าที่ผมรู้ครับมันมาจากนี่แหละสมุด เจริญเติบโตนะครับสมุดเหลืองนะครับ ก็ประมาณนี้กันถ้า มีคลิปอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวเราจะ มาแชร์กันนะครับสำหรับ Ragnarok M Love ครับโอเคก็วันนี้ครับก็ ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์ผมกดแชร์นะกด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าผม ซิลเกผมสวัสดีครับ